และนี่คือขุมพลังของผม เมื่อกี้มันแค่ของปลอมอยู่คุณเจอของจริง นี่ฮีโร่อวกาศ
หยิบเบนมาสเตอร์มาทุบแม่งไอ้
เข้ามาดิครับ
แม่งตียังกระตดถ้าไม่มีทวินออเดอร์
อย่าตีเบาอย่างกระตด
ตดยังแรงกว่าเลย
ลมพัดยังแรงกว่าแม่งตีเลย อย่างคุณรู้จักพลังของ Cosmic Hero เฮ้ยนายจะได้รู้ว่ามันแข็งแกร่งแค่ไหน สองใบ
สาม
เอ้ยเอาว่ะ มือดี
นานไหม
ไม่ใครจะทำอะไรก็ทำมาดิ จะทำอะไร
เอ้ยเชื่อมได้แล้วแม่ย้อย
แต่เสียงเข้าคลิปนะ
เรื่องของแม่ง
เด็กเหี้ย
จะอัปเดตได้ไหมเนี่ย
อ่ะคู่ขี้คู่ขี้
กูแล้ว แม่งก็ถอยขี้แน่นอนจังวะ
เพื่อมึงไม่เชื่อใจลูกเต๋าหนึ่ง กูหยิบใบเริ่มก่อนหลังให้
เปิด โอ้มึงเอาลูกเต๋าเสียงดวง
นี่ก็เสี่ยงแต่เสี่ยงน้อยกว่า งั้นเอาเต๋าเถอะ
<laughs> หยิบยาก
กูยิงนะ
ขี้เอ้ยคู่
เอาเลยแล้วกูมีมือกามาแล้วไอ้เหี้ย
ไลโด ดอกเปิดห้า ทิ้งดีเอ็น
เฮ้ยทิ้งดีเอ็นว่ะ ทิ้งเลยเหรอ
เก็บไว้
ว่า
ก็ไม่ได้อยู่ดีไหมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
อุ้ยตัวดี
เอ๊ะเปลี่ยนใจเนี่ย
อ่ะมันก็หยิบมาทิ้งกันถูกแล้วไม่เหรอ โอ้เหลี่ยมเหลี่ยมเกิน
กูลืมไปไม่ถือ
กูถือไอ้สัตว์ พิกชิวนอกบ้านนี่กูเสกมา
อย่าใช้นะไอสัตว์วันหลังอะ อย่าใช้นะไอ้เหี้ย
ยอเกิน8,000แวน
เขา
ไหนไม่มีอะไร
อีนิกเหรอ
มาเลย
อัปเดตไม่ได้อยู่ดีว่ะ
เปิดเจอ เดอะคอร์ด
เฮ้ย มึงเปิดเจอด้วยเหรอ
ใบแรกเลย
ครั้งแรกปะเนี่ย
ฮะ
ครั้งแรกปะเนี่ย
หลายรอบ อีนิกติ
เข้า
ฮิว
โม จัด มันไม่มีใครคุ้มค่าเลยนะ ว่ามือแย่ครับ
แพลตินัมไหมเนี่ย
แมว แต่แพลตินัมก็ดีนะคลาสที่ดีแต่ว่านี่ดีว่ะอ่ะ10,000แวนเลยกูเล่นแค่นี้แหละ
ก็
อุ้ย ครบแล้วองค์ประกอบเอ้ยมันโม้ผ่านเลยไปรุ่น
ดอพลัง ไลโด เปิดคอ
ฉันขาดแค่ใบเดียวเท่านั้น ฉันขาดแค่ใบนั้นใบเดียวเท่านั้น
โซบาน
และข้าจะแข็งแกร่ง
จงมายืนหยัดเคียงคู่กัน ไม่โว้ยกูชอบแบบนั้นสวยกว่า
skill มันนะข้อโซ
กูอยากเอาเจียน
กูอยากให้เข้าโซอ่ะ
ตอนไปงานแข่งกูเอาเจียนโชว์เขา
มึงเหลี่ยม
กูเอาเจียนโชว์เขาอย่างเงี้ยตอนไปงาน
อย่างหลอนอะ
แล้วไม่มีใครท้วงกูด้วยนะ
เอาว่ะ เอาว่ะ เอาว่ะตึงเกิน
ได้ดีอยู่แล้วอี
ได้ดีอ่ะได้ไม่ออกทิกเกอร์จะนั่งขับให้
ดอชีเมื่อกี้
แย่ในแดมเนี่ย เฮ้ยมาดิวะ
แกหรอกไม่มีตัวยิงเนี่ย
จริงๆกูจะใส่มาก็ได้นะตัวยิงอ่ะ
มึงไม่ใส่มาหรอกไอ้เหี้ยคู่เหี้ยนั่นน่ะ เอาไป 2-1 ขีดพลังดอเฮ้ย
ไม่กะ
วันนี้มันเป็น18 21 26ดอไว้ ขีดพลัง
เอ้ย ไม่มี ไอ้เหี้ยไม่มีจริงไอ้สัตว์แดมกูเนี่ยโล่งเลยไอ้เหี้ยแดม4เนี่ย
ไปลุยต่อลูกพ่อ
เท่าไหร่
3-1
3 1 4 3ไอ้อันนี้30 4 5 3 1มิด 4 5
4 5อันนี้3มิด มือหยิบไป
มือแปะ7ใบ
7ใบกับ3ขีดเอาต่อ
เฮ้ยเอาต่อเลยว่ะ เชี่ยมันเอาต่อ เดี๋ยวกูจะบอกความลับกูให้กูบอกเลยเจอความลับกูนี่ฮา
เหรอ18 21 21ทิก1 3 1 3 6 4 1 4 1
มันจะเป็น 4-1กูไม่กล้าหรอกเฮียฮิวพลัง
ผ่าน
โอ้ยไอ้ยิงเยอะเกิน <laughs> จัดมันกูเชื่อมั่น แกมหลอด พอสองแวน ดูโซแป๊บโซสองโซสองปึ๊บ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 
ไอ้สองข้างเฮียนั่นแน่
สกิลก่อนว้าหนึ่งโซหนึ่งจั่วหนึ่ง จิ้มตัวเองหมกหมื่นแล้วก็จิ้มแอมหมกคี
ฮะอ๋อมันจิ้มตัวเองเหรอนะเพิ่งรู้
ใช่จิ้มตัวเองหมกหมื่น ที่จริงอ่ะ นะ มันเล่นได้แค่ตัวเดียว แต่ว่า ด้วยความที่เราเป็นคนดีแล้วตอนนี้แวนยืนสี่คีออต่อ ไหนๆแม่งก็ไม่ใช้ประโยชน์อะไรไอ้เหี้ย แม่งไอสัตว์คำหนึ่ง เอา โดด ขอ นี่แค่บอกแกบอกตีเป็นตดใช่ไอสัตว์เป็นตดนี่กี่แดมอ่ะ มา <laughs> คีนึง อ่ะแวนตี5คี13 2 13 5คี แถวหน้าบุก15,000ไอสัตว์ตีเป็นตดเลยเหี้ยได้เกียรติ ที่จริงนอกข้างนี้เปิดก่อนแต่ไม่ไอสัตว์ ไม่คุ้มไอ้เหี้ย อันนี้บอกหมื่น มิดเลยเหรอไม่เอาไม่คิดอากาศว่า2ได้เหรอ เอาทำไมวะ
ไอ้เหี้ยมึงจะไปเสี่ยงกับตัวเองทำไมอ่ะ
เฮ้ยแค่5คีเอง
ถ้าได้ออกสองทิกถือว่ากูไม่ตายวะล่ะ
<laughs> ไม่ไอสัตว์ดอ ไอ้เหี้ยหน้าหีหมด
ตีแค่นี้กูก็ต้องการอยู่แล้วไอ้เหี้ย
ไม่มีอะไร
เออ
อ่ะคนนี้2 คี35,000 2 คี
35,000อันนี้เท่าไหร่
อันนี้38 46 2 46รอบหนึ่งแล้วก็จะเป็น38รอบหนึ่ง
46รอบหนึ่ง38รอบหนึ่งกี่คิ
ใช่ 2หมด
เรียนละ2
ใช่เพราะเทคแวร์มันแจกคีแถวหน้าเพราะตอนนี้แวนตี5คีพอดี
อันนี้35
3 35 2คลิก
38
46
ปล่อย ขี้พลังขี้พลัง
โอ้โมชิปเป่งไอ้เหี้ยตกแดมงี้เล่นกับพ่อตีข้าง ไม่ตีแวนไล่สัตว์ อ่ะมือนี้นี่มือนี้มันเก่งเกินไปไม่เล่นคี12แล้วไม่มีการเลย
โซบะ
โกครับจัดเขาเอาคูเจียนออกจากเกม
เหตุผลไม่ได้ การ์ดคูเจียนไม่หาย
โกครับ การคูเจียนมันหาย กะมึงยังไงเนี่ยไอ้เหี้ยมือกูมีแต่3เนี่ยไอ้สัส
เดคัตสกิลแล้วก็คอมมิตี้สกิล
มึงคิดว่ากูจะกะเหรอ
เพื่อ
เผื่อไอ้เหี้ยอะไรไม่กะไอ้สัสหลอน
แล้วก็ เต่าสกิล เอาเป็นนู่นแล้วกันไอตัวตดมึงอะ
โซ
แล้วก็จวนหนึ่ง กูลืมไอ้นี่
เก็บด้วย
เอลโมสกิล
ตายไงเดม จัว เอาไงทัวบอลคอไว้ตี เอ๋ยยูหูไม่เท่เลย
สัตว์ข้าง
เอาไปเถอะไอ้เหี้ย
36
ใครกาอะไรสัตว์
ปล่อยนะ
กาได้ที่ไหนแล้วกาได้กูกาไปแล้ว ฮิวพลังแวนฮิวหนึ่ง ไม่มีอะไร <laughs> ไม่ช่วยเหี้ยอะไรเลย
โซบะ36
3 38เอ้ย38ได้เดียวกาแค่นี้แหละได้เดียว
กูเห็นเดอะคอร์สยังไงก็ไม่ออก46
46กาแค่38 เข้ามาเลย
ไม่ออก ซัดค่ะ
สัตว์ข้างเฮียเดี๋ยวกูตายแล้วไอ้สัตว์
การแค่3
มึงดูมือกูถือ3 3ใบ
โอ้ยเฮียถ้าเมื่อกี้เดอะคอร์สไอ้เธอที่แล้วกูลุกกูซัดมันเลย
ลุกมากูก็งงไม่ซัดกูเหรอวะกูก็เดาเลยไอ้เหี้ยมันคงไม่ซัดหรอกมันไม่ซัดกูก็รอดมึงดู trigger ใต้กองกู นี่คือ trigger ใต้กองกู6ใบ โอ้แม่มึงตาย
รู้ไหมไอ้จังหวะเช็คแดม2คีย์กูคิดในใจว่าอะไรไหมคีย์กูหมด
เหี้ยเอ้ยเด็กแม่งอย่างงูกูเปลี่ยนมาเล่นคีย์6ต่อ6ไงในเนี้ยเพราะว่า อยากแบบเอา
อ๋อไม่ได้คีย์ 12อ๋อไม่แต่คีย์เซนติเนล
มีดอกสกีด้วยเพราะว่า มันพรีเมียมมันจะเป็นคีย์2คีย์8ไง เฮียกูขายแม่งแกมหลอดมีโปรโมครับ ไม่เล่นแล้วไอ้เฮียโตกระโปงกระโปง กวย